นี่ไง นี่ มูลเขาเนี่ย เห็นไหมคะ มูลวัวกระทิงแล้วนี่ นี่ไง มูลวัวกระทิง ไปไหนแล้วล่ะ ตัวเขาลงไปข้างล่างนู้นแล้ว เสียงอยู่ ได้ยินแต่เสียงใบไม้หัก ต้นไม้หัก วัวกระทิงลงไปแล้ว ลงเขาไปแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว โอ้ย ตามไปไม่ทันหรอก สู ทางลงเขามันชันเกิน มันขึ้นลำบากเกิน วิ่งไล่ขวิดกูทำไงวะเนี่ย อุตส่าห์ลงมาถ่ายวิดีโอไปซะละ รูปหล่อเอ้ย ทิ้งแต่มูลไว้ให้ดูต่างหน้านะคะ มูลวัวกระทิง